คุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาล่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ย <coughs> เราก็มาอยู่กันในเกม RoV นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมได้ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งโรมมิ่งนะ ซึ่งตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ย ไม่ถนัดเลยนะ บอกเลยว่าแทบไม่ได้แตะในตำแหน่งโรมมิ่งเลยนะ ซึ่งโรมมิ่งที่ผมจะเอามาวันนี้เนี่ยก็คือลิกเตอร์นะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
บอกเลยว่าลิกเตอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ เข้า fight ได้นานมากเลยนะ แล้วก็มี CC เยอะมาก มี ulti แล้วก็มี skill 2ที่เป็นดาบน้ำ skill 1ที่เป็นดาบพุ่มไม้นะครับ ลิกเตอร์บอกเลยว่าเป็นตัวที่ผม ค่อนข้างที่จะ เล่นได้อยู่พอสมควร ฝั่งเขาก็จะเป็น draft ฮีโร่ประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งเราดูเหมือน carry จะเป็นไวโอเลตนะ การเดินเกม roam สมัยนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่สมัยก่อนผมจำได้แค่ roam ต้องเดินกับ carry ใช่หรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้ผมเห็น roam เขาไปเดินกับ mage นะ น่าจะต้องให้ mage เกิดก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ เดี๋ยวตอนแรกผมก็จะไป ช่วย mage ก่อนนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูเหมือนฝั่งนั้นจะเป็นเอนโซ roam ด้วย
邪悪な心がある
mage เราเสียเปรียบหรือเปล่า
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะช่วย mage มั้งทุกคน โอเค roam ฝั่งเขาก็มาช่วย mage ด้วย ผมช่วย mage ฝั่งเราเคลียร์ creep ก่อน บอกเลยว่าตำแหน่งโรมมิ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ยากมากสำหรับผมนะ โอเค mage เราได้อันนี้ไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปเติมบนละ ดาบน้ำเป็นดาบที่พุ่งไกลมากเลยนะครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るなど。
อันนี้เราก็จะมา โซนเพื่อให้
いざ、決闘の時。
โอเคครับ carry ของฝั่งเขาเนี่ยเสีย flicker ไปแล้วนะครับทุกคน
カンホキのせいのために人々がこうし合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ผมทำเขาเสีย flicker ไปแล้ว โหบอกเลยว่าอิกกี้ฝั่งเขาแรงครับ ต้องออกกันเวทก่อนใช่ไหม บอกเลยว่าเล่นตำแหน่ง roam นี่ ยากมากครับ ต้องไป gank lane ต้องไปหลายอย่างเลย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
โอเคครับ จังหวะนี้
決闘の時。カンホキの力よ。
โอเคเพื่อนโยนเลย โยนเราไปฝั่งนั้น โอเค
この力で
ออกได้
เจ๋งแจ๋ว
我がカンホキの生の戦闘意欲が
จังหวะนี้เราก็จะมาโซนให้เพื่อนเอา dark เอ้ยไม่ใช่เอา dark
ますます強くなってしまうな。
เอา buff ฟ้านะครับ อยู่ในพุ่มนี่แหละ
いいぞ。
โอเค บอกเลยว่าป่าเขาหายไปไหนไม่รู้นะอยู่นี่นี่เอง โอเค ulti โดนไหมเมื่อกี้ ดูเหมือนจะไม่โดนผมนะ ulti เขา <coughs> แล้วก็ต่อจากนี้ผมก็จะ ออกเป็น item ไหนดี
邪悪な心があると、カンホキの
skill
ออกเป็น
生は
ultimate
ล้างดีกว่า
体ごと乗っ
ยังไม่พร้อม
ทุกคน
取られてしまうぞ。
ตอนนี้ CC ค่อนข้างที่จะหนาอยู่พอสมควรนะครับ
刀はもう抜いている。
เขาจะเอาผมไปแน่ เพราะฉะนั้น flick ก่อนครับทุกคน flick แล้วก็ skill หนึ่งถอยมา โอเค ไม่ต้องใช้ skill หนึ่ง เก็บเลือดเพื่อให้เราไป fight ต่อนะ
カンホキの生は長寿と
อันนี้ก็ เข้าไปครับ เข้าไปเลย
もう抜いている。
โดนเอลสูยิงตีธรรมดา
忠実である。
บอกเลยว่าฝั่งนั้นเขาเจอผมนี่ safe มากเลย แลกอะไรไปได้ ดูเหมือนจะแลกไม่ได้นะ แต่ป่าฝั่งเราดูเหมือนจะ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
ของ ไม่ใช่ของนำสิ เงินนำกว่าฝั่งตรงข้ามนะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะไป ช่วย fighter ของเราดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ fighter ของเราการเงินนี่แบบ แย่สุดๆเลยนะครับทุกคน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
カンホキの生のた めに人々がこうし
super creep กำลังถูกส่ง
โอเ
やがる。
ออกไป
ค
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ดูเหมือนป่าฝั่งเขาก็มานะมาช่วยนะ อันนี้ผมก็มาเปิดเขาก่อน โอเค เดี๋ยว
เลือดของฉันเหลือน้อย
決闘の時。
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
和の刀は鞘に乗る。神は眠りにつく。
อันนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้ยีน่า
邪魔立てよう
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เขาเคลียร์เวฟนะครับ
頭が
โจมตี
เอ๊ะแต่ไม่เขาไม่เคลียร์อ๋อ
あろうと、すべてを切るまで。
เดี๋ยวผม
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปด้านล่างเสร็จก็จะไปช่วยด้านบนนะครับ
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
โอเค ดูเหมือนว่า carry ฝั่งเขาจะอยู่
いいぞ。
เลนกลางของเราถูกโจมตี
คนเดียวนะ เดี๋ยวผมมาแทงป้อมให้ดีกว่า
カンホキの力よ。
โอเค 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 โห แรงจัดเลยว่ะ อีกี้
HP เหลือน้อยแล้ว
和の刀は鞘に乗る。神は眠りにつく。
กลับบ้านก่อน
ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีของนะครับก็เลยไม่ค่อยถึกเท่าไหร่
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。この力で
โอเค
我がカンホキの生の戦闘意欲が
ทีมเราได้ Dark Slayer ไปแล้ว 1 ตัว
ますます強くなって
รวมตัว
な。
ทีมฝั่งเขาก็ได้ Abyssal Dragon ไปนะครับ แล้วจังหวะนี้ขออนุญาตเข้า fight เลยแล้วกันมาเอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นก็มาเอาทาจิต่อนะครับ ได้ไปแล้ว2 kill นะ อย่าตาม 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 ไม่เอาดีกว่า ไอเทมต่อไปที่ผมจะออกเนี่ยคือกันเวทนะครับ
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่ามาทำลายแท็บของเอลซูก่อนนะ
カンホキのせいは長寿とともに。
โอเคครับ ลมเขาแหลมมาอย่างนี้ก็สวยเลย ผมงัดแล้วเขาก็เสีย flicker
ระวังพุ่มไม้ด้วย
いざ決闘の時。
โอเค โอ้โห โซ่โคตรยาวเลย
An enemy has been defeated.
รู้มาก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ผมต้องหาตัวฮิวละ ตัวนี้ดีกว่า ฮิว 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 มาแทงป้อมให้เพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ ไม่รอดว่ะทุกคน
Your team has destroyed a
โหนี่ขนาดโรมนะเนี่ย ยังคิวไปแล้วได้3 แต่ว่าโรมนี่ต้อง assist มากกว่านะ สงสัยน่าจะติดเล่น fighter นะครับทุกคน โอเคครับ จีน่าเขาก็ปล่อย creep ให้ด้านบนตีไปนะ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
ได้กำลังไปกำลังไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
いざ、決闘の時。
เอาเลือดไปโอเคแพ็คฮิว
An ally has been defeated.
คีร่าเราเข้าไปแล้วครับทุกคนจังหวะนี้
光栄だ。
โอเคครับ เขาต้องหนีนะเมื่อเจอเรา
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
ไฟนี
An enemy has been defeated.
้ยังไงแพ้ไหม แพ้ ไหมแพ้แน่นอนครับไฟนี้แต่ว่ายี
You have been defeated. An ally has been defeated.
น่าเขาแลกบนมาได้นะ
であることを。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูเหมือนยีน่าเขาจะไม่ต่อนะ
Your tower has been destroyed.
เอลสูเลงแม่นดีจัง ดูจากการเงินแล้วเนี่ยอิลูเมียเงินน้อยสุดเลยเงินน้อยกว่าผมด้วย
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
หนึ่งนัดที่โดนอ๋อหมายถึงอันนี้อีไม่ใช่อิลูเมียเอลสุ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ดูจากป้อมเรากับป้อมเขาเนี่ยบอกเลยว่า
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
ต่างกันมากเลยนะ ก็ไอเทมที่ผมจะออกต่อไปเนี่ยก็คือ Melt of Pain นะครับ
カンホキのせいのために人々が殺し、この力で、我がカンホキのせいの戦闘意欲が
ออกมาเพื่อกันเอลสูโดยเฉพาะเลย อันนี้ผมก็จะไปเคลียร์กลางนะ
ますます強くなってしまうな。カンホキの力よ。
ลูเมียเข้าไปแจกอีกแล้ว
神、降臨。
ผมต้องไล่มันเพื่ออีลูเมียเพื่อเมดตัวเดียวเลย ดูเหมือนว่าแพ็คฮิวจะไม่ work นะครับเอาล้างดีกว่า
花はもう抜いている。
โอเค roam ทีมฝั่งเขาไปเรียบร้อยครับ จังหวะนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมยืน fight นานจัดจังหวะนี้
ป้องกัน
ออก fight ครับทุกคน ออก fight ได้ไหม จะออก fight ได้ไหม
พุ่มไม้ด้วย
Enemy has been defeated.
โอเคออกได้ออกได้ออกได้ ออก fight ได้ครับทุกคน
光栄だ。カンホキのせいは長寿とともに孤独をもた。
โอเคครับออก fight ได้แล้วก็จะ warp กลับบ้านเลยนะ
和の刀は鞘に抜
KK นี่คืออะไร
神は眠りにつく。
ตรงไหน
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ตอนนี้นะครับผมก็จะไปทำเวฟบนนะ
は
โอเคเพื่อนเปิดแมปเนี้ยแหละ
邪悪な心があると、完歩のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Enemy bloodbath.
Carry เราโดนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับยีน่าฝั่งเราจะ
完歩機の
ป้อมเลนกลาง
ดัน
せいのために人々がこうし合っている。
ของเราถูกโจมตี
ล่างนะครับ
これが神の望んだ興行だ
แต่ไม่เขาไปยืนอย่างนั้น
Team has
とでも言うのか。
ไปดักอะไร
destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
คืออะไรตะไบเทียนไข ไม่ แล้วตอนนี้คือผมทำอะไร โอเคครับทีมเราได้ ป่าฝั่งนั้นมาแล้วนะ อันนี้ใช่ศึกโรมกับโรมหรือเปล่า
完歩機の力よ。
ตอนนี้นะครับมีโรมผมกับโรมฝั่งมันนะ
決闘の時。
ดูเหมือน damage ของผมเนี่ยมันจะไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
完歩機の力よ。
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย flicker อีกไม่กี่วิ โอ้โห ตายนะครับทุกคน ไม่รอดนะ จะลากมาให้เพื่อนซะหน่อย บอกเลยว่าตัวอย่างผมก็ต้อง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ออกอันนี้ครับ The Diminisher อะไรไม่รู้ ออกมาเหอะ ตอนนี้คีร่าเราก็โดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครั บ
An enemy has been defeated.
เอาเรียบร้อยสิ อิลูเมียเรียบร้อย
An ally has been defeated.
刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
เอนโซซับ บอกเลยว่าโกงครับ โกงมาก
神よ、力を。決闘の時。よし。
บอกเลยว่าตอนนี้ก็ต้องอยู่ใกล้ carry อย่างเดียวเลยนะ
完歩機のせいは長寿とともに孤独をもたらした。
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
長い間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
อื้อหือ
いざ、決闘の時。
บอกเลยว่าตอนนี้เลือดผมเหลือน้อยแล้วนะถอยก่อน ยีน่าเขาก็แยกดันอย่างเดียวเลยนะทุกคน
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
โอเคครับ จีน่าเขาจะ รอคอง อ๋อ Dark Slayer
An enemy has been defeated.
邪悪な心があると、完歩のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
โอเคครับฝั่งเราเอาโรมฝั่งมันไปได้แล้วนะ เอลสูยิงแรง ยิงเร็ว ยิงแม่นด้วยประเด็น นี่แหละ โดนเหลี่ยมของผมไป บอกเลยว่าตอนนี้ถ้าทุกคนฟังดีๆ น่าจะได้ยินเสียงฟ้าโครมครามนะครับทุกคน
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ผมจะดักป่าเขาได้ไหม ต้องมาดูอะ แต่ป่าเขาไม่มานะ เราก็เคลียร์เวฟไปดีกว่า
花はもう抜いている。クエだ。
นาย ขอเคลียร์เวฟล่างก่อนนะ
完歩のせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
เมดเราเดินแบบ แหลมจัดนั่นไงโดน
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
โอเค เอลสุ เสียกระสุนไปแล้ว2 เพราะฉะนั้นผมจะต้องไปรวมครับทุกคน ไวโอตายแน่เลย ไม่ตายด้วย
An enemy has been defeated.
ไม่ตาย
You have defeated an enemy.
อึดจัด
Double kill.
ใช่ครับ จังหวะนี้ถอยเลย หรือว่าจะเอาคอง เอาคองต่อ โค้ชเราสั่งแล้ว
決闘の時。
คองรวมคองสิ
神、氷、時の力よ。いざ、決闘の時。
โอเค สวยเพื่อน
我が官保。和の刀は鞘になる。神は眠りに。
ในจังหวะนี้นะครับ ผมก็จะออกเป็น
よし。
เกาะเอาไว้ฟื้นฟูนะ ผมจะได้เข้าไฟออกไฟได้ง่ายมากขึ้น
邪悪な心があると、
แล้วก็ได้เร็วมากขึ้นด้วย
完歩のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
แล้ววันนี้ผมจะไปเติมทีมไฟนะ
ふふ。
โอเคครับ
神。
ทีมเราตอดเอลสูไปได้แล้วนะ1ตัว อันนี้ผมก็เข้าไปแทงป้อมแล้วก็ ยังไงเอ่ย
力よ。
ยังไง อันตีไม่กี่วิ ตีป้อมเพื่อน
もう抜いている。
ตีป้อมตีป้อม โอเคครับ ทุกคนเราจบได้นะ บอกเลยว่าตานี้ ผมนี่เล่น sup แทบไม่ค่อยเป็นเลย บอกเลยว่าส่วนใหญ่เกมนี้เล่นเป็น fighter ซะมากกว่า เหมือน fighter แบบไม่ใช่ roam อะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กับการเล่น roam ครั้งแรกของในซีซั่นนี้นะครับทุกคน บอกเลยว่ามีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ขอขอบคุณครับ